สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเราเมื่อวานเราวิเคราะห์บอกว่าหากแท่งนี้ปิดแท่งแดงนะครับ เราก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง แต่ผลปรากฏว่านะครับนะฮะปิดแท่งเขียวแท่งที่ต่ำกว่าไปก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ เมื่อวานเราบอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะนะครับ ผลปรากฏว่านะครับปิดแท่งที่ต่ำกว่าไปนะครับ แต่ปิดแท่งเขียวนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่ขอโทษทีเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับนะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นยังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนกำลังจะจบนะกำลังจะจบรอบสัญญาณเบรกเท่านั้นนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่ากำลังพักตัวของฝั่งขาลงในการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายนั้นเหมารวมไปเลยนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่ากอดตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้น เป็นการพักตัวเพื่อจะออกข้างก่อนนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็น pattern ที่ถูกต้องได้นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนว่าอยากจะลงต่อนะฮะหรือว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้น เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง แต่ในระยะใกล้ขอเบรกเด้งก่อน หรือว่าพักตัวขึ้นมาก่อนนะครับ หากพักตัวแรงเขาก็จะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้น ผลปรากฏว่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับนะก็มี Sto ทำ super ทิ้งไว้นะครับซูเปอร์ทิ้งไว้ก็สันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสเท่านั้นนะครับ มีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูเรื่องปัจจัยส่งเสริมก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนเนาะเพราะว่าทางเทคนิคเนี่ยนะครับจะถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยที่เป็น real time นะครับ ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้ทำได้เป็นแค่หลุมๆเนินๆนะฮะนั่นก็หมายความว่านะครับในการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนั่นเองนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะแข็งแรงขึ้นมานิดเดียวนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวนะครับแต่ขยับขึ้นมาได้เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไกลเลยนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเหมารวมมาก็ยังคงอยู่ในโซนที่เกือบอ่อนแรงเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนทางกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลก็ยังคงในกรอบที่เป็น sideway นี้เองนะฮะเราก็พอสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังจบรอบสัญญาณกำลังอยู่ในกรอบที่เป็นการ sideway ออกข้างเนื่องด้วยนะครับทั้งติดแนวเส้นจิตวิทยาต่างๆนะครับแล้วก็ขนานเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราเลยทีเดียวนะใครเรียนไปแล้วนะเรื่องความสัมพันธ์นะระหว่างแท่งเทียนกับเส้น EMA นะครับเราจะเห็นได้ว่านะฮะราคาปัจจุบันกับราคาค่าเฉลี่ยนะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนั่นก็หมายความว่านะครับปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้กราฟเคลื่อนที่นะไม่มีนะฮะก็คือแรงซื้อแรงขายนั้นพอๆกันด้วย ปัจจัยด้วยเทคนิคทางสถิตินะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่เป็นที่เกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะ11 12 แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลเราปลายแท่งเนาะนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอนะครับพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับย่อตัวลงมานิดเดียวด้วย Action Market ที่เราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับก็1แท่งแน่นๆนะครับก็ทำให้เกิดรอบสัญญาณแต่นะครับการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ที่เกิดจาก Action Market นะครับยังไม่ได้ใช่ของเรื่องเทคนิคหากเราเป็น หากเราตัดแท่ง Action Market ออกแล้วเอามาต่อกันใหม่นะฮะมันก็ยังคงเป็นรอบสัญญาณเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนไกลเป็นการพักตัวมากกว่านะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับเป็นแค่เนินเท่านั้นนะครับยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนไกลก็มองด้วยตาเปล่านะครับก็ยังเกาะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับไม่ไปไหนไกลเลยนะครับส่วน 2-3 วันที่ผ่านมาก็ยังตุ้มๆต่อมๆอยู่บริเวณนี้นะครับด้วยลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นกลไกนะครับดังนั้นลักษณะที่เป็นการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern ที่จริงๆที่สวยๆหรือว่ามีแรงขับเคลื่อนนั้นค่อนข้างจะไม่ค่อยมีนะครับนะฮะส่วน ตลาดนะครับเราก็เห็นได้ว่าตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายเหมารวมไปเลยนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงไปทางอ่อนแรงด้วยซ้ำเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนใช่ไหมฮะกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับกลไกพื้นฐานก็ไม่มีการขับเคลื่อนของปริมาณ volume ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีปริมาณ volume ที่เกิดขึ้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลยังอยู่ในกรอบนะฮะอยู่ในเส้นถ้าเราจะเห็นได้ว่าแท่งนี้จะเป็นแค่แท่งสั้นๆป้อมๆเท่านั้นนะครับอาจจะมีแรงเหวี่ยงบ้างที่เป็นปลายไส้เท่านั้นนะครับนะฮะ จึงทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นการ สื่อถึงนะครับก็สื่อถึงเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับว่านักลงทุนกำลังรออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับกำลังรอหรือว่ากระจุกตัวหรือว่าชะลอการลงทุนในตลาดนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะสร้าง Pattern Form ด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่เดินทางมีโอกาสจะขยับขึ้นได้อีก 1 ชุดนะครับทีนี้เรามาดูปัจจัยกระทบค่าเงินบ้างนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเราบอกว่านะครับช่วงต้นๆของสัปดาห์นี้นะครับจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับกระเตื้องหรือว่าคงที่นะครับก็กระเตื้องไม่เยอะแล้วก็รู้อยู่ในลักษณะด้วย pattern โดยรวมนะครับว่าค่าเงินดอลลาร์อยู่ในเทรนด์ไหนอยู่ในลักษณะแบบ นะดังนั้นการเคลื่อนที่ด้วยปัจจัยนะทำให้ค่าเงินดอลลาร์กระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับอย่างเมื่อวานนะฮะใครเรียนไปแล้วจะจำได้เลยนะครับเรื่องของ job opening นะครับเรื่องตัวเลขคาดการณ์ตัวเลขเดิมและตัวเลขที่ออกมานะครับผลคาดการณ์ออกมาดีนะฮะแต่ ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับในความเป็นจริงมันไม่ใช่ใครเรียนไปแล้วบทที่1เลยนะครับเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ non farm เล็กนะฮะเราเรียกว่า non farm เล็กนะครับก็ผลการคาดการณ์นะครับ กระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับกระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่ในความเห็นส่วนตัวนะครับตัวเลขอาจออกมาไม่เท่านี้อาจจะน้อยกว่าคาดการณ์แต่มากกว่าตัวเลขเดิมนะระวังดีๆนะครับเรื่องตัวเลขพวกนี้นะครับจะทำให้กราฟเกิดการกระชากในช่วงเวลาสั้นๆนะครับบทที่1เลยนะครับเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินเรื่องการอ่านข่าวนะครับดังนั้นนะครับโดยรวมนะครับวันนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของทองคำก็มีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับยังไม่น่าจะไปไหนไกลอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับยังไม่น่าจะไปไหนไกลนะครับสำหรับกรอบการลงทุน Money Management นะครับที่เป็น Real Time ใน Time Frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับก็น่าจะอยู่สักประมาณ 3,500 ครับนะครับ Money Management นะอย่างน้อยก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 up นะครับนะใคร เทรดอยู่นะฮะใน time frame นี้นะครับส่วนลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟน่าจะอยู่ในกรอบนะฮะกรอบโดยรวมก็คือกรอบที่เป็นสัญญาณเดิมนะครับใกล้อยู่ที่สักประมาณ 2,000 จุดณราคาปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันนะครับจะมีกรอบ SL อยู่เนาะก็ประมาณ 1,500 จุดนะฮะแล้วก็กรอบหลุด TP นะฮะกรอบข้างบนนะกรอบบนก็อยู่สักประมาณเอาเต็มที่ให้เยอะหน่อยแล้วกันเนาะสักประมาณ 1,000 จุดนะครับจากราคาปัจจุบันขึ้นไป 1,000 จุดจะถึงจะเป็นโซนที่เรียกว่าโซน TP นะฮะหรือว่าต่ำลงมา 1,500 จุดนะครับหรือจะถึงจะเรียกว่าเป็นโซน SL ดังนั้นกรอบณราคาปัจจุบันนะครับบวกขึ้นไป 1,000 นะฮะลงมา 1,500 จุดนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟและการวางแผนในการเทรดนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำให้กราฟวิ่งในกรอบค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับอาจจะวิ่งในกรอบลงมาข้างล่างเป็นรอบสัญญาณที่เกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่นะครับน่าจะวิ่งในกรอบใน time frame เล็กๆเดี๋ยวรอดูตอน action เกิดนะครับแล้วก็หลัง action ที่เกิดแล้วก็รอ action พรุ่งนี้ด้วยนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับนะฮะประมาณวันที่นะ18 กับ 25 นะเป็นวันเสาร์นะครับมิถุนายนนะครับท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้ส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วนะครับก็สามารถ confirm การลงทะเบียนเรียนทบทวนได้เลยนะครับลงทะเบียนครั้งเดียวนะครับเรียนทบทวนได้เรื่อยๆเรามีทบทวนเรื่อยๆนะครับนะฮะสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ